สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องเคลียร์ปัญหานะคะ อาจจะมีเรื่องวุ่นวายใจ มีเรื่องสับสน หรือเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ลังเล ต้องเลือก ต้องตัดสินใจ หรือชาวพฤษภนะคะ ต้องรับมือ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่หมกมุ่นกับการแก้ปัญหานะคะ บางสิ่งบางเรื่องเกิดขึ้นได้ ในเรื่องของการทำงานนะคะ เกี่ยวกับงานที่ต้องใช้จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ งานสายโฆษณา ศิลปะ นักแสดงนะคะ เรื่องของการแสดง การท่องเที่ยว เดินทาง เรื่องของร้านอาหารเครื่องดื่ม จะได้รับความสำเร็จหรือว่าเกี่ยวกับมีคนติดต่อเข้ามามากขึ้น ใช้บริการคุณมากขึ้น หรือบางรายเกี่ยวกับการมีลูกค้านะคะ เข้ามาเพิ่มเติม ทำให้เป็นช่วงที่ ต้องยุ่งๆนะคะ แล้วก็ต้องตัดสินใจ เกี่ยวกับการประเมิน นะคะ ในการปรับปรุงอาชีพการงานต่างๆ การค้าขายธุรกิจต่างๆ เป็นต้น เรื่องของการเงินนะคะ ระวังใช้เงินฟุ่มเฟือย เกี่ยวกับการกินการดื่ม การเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ถ้าซื้อของก็ต้องดูดีๆนะคะ อาจจะถูกหลอกลวงได้ง่าย หรือว่าได้ของไม่ตรงตามที่ซื้อ เรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ทั้งจิตทั้งกายแข็งแรงดี อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ ใครเห็นใครก็รัก เกิดเมตตามหานิยมส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็เป็นช่วงที่แฮปปี้นะคะ เรื่องของชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัว มีความราบรื่นนะคะ อาจจะมีการรวมญาติพบปะสังสรรค์ กับ ญาติพี่น้องนะคะ หรือว่ากลุ่มเพื่อนฝูงในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ